สวัสดีครับผม JOETHz ครับคลิปนี้เดี๋ยวจะมาสปอยหนังเรื่อง Venom ภาคหนึ่งนะครับก็เป็นแนวปีศาจกู้โลกนะครับสนุกเอาเรื่องเหมือนกันนะครับเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังนะครับส่วนคนที่เข้ามาแล้วฟังกดไลค์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับเริ่มเรื่องมานะครับก็เป็นฉากที่ยานอวกาศกำลังกลับโลกครับแต่ดูเหมือนว่ายานอวกาศลำนั้นนะครับมันแปลกๆนะครับแล้วมันก็ขัดข้องครับและในท้ายที่สุดนะครับนี่เลยระเบิดเป็นจุนกันเลยทีเดียวเชียวนะครับแต่ว่าในยานอวกาศลำนั้นครับก็มีอะไรบางอย่างที่ทำให้ยานอวกาศขัดข้องนั่นเองครับนี่แล้วก็ตัดภาพมาที่ศูนย์บัญชาการนะครับนี่เลยไอ้หมอนี่ครับมันเป็นตัวร้ายครับนี่หน้าตาร้ายอะเปล่านะครับคิ้วเข้มเลยนะครับไอ้หมอนี่นะมันก็เลยสั่งลูกน้องนะครับไปตรวจสอบดูหน่อยสิโอ้โหแม่งลงทุนไปตั้งเยอะเนี่ยระเบิดเลยทีเดียวเชียวมันขับยานกันยังไงวะนะนี่เลย พอภาพตัดมาที่ยานอวกาศลำนั้นนะครับก็เวอะไปหมดเลยนะครับคนที่ตกลงมานะครับตายเรียบเลยทีเดียวเชียวนะครับแต่ดูเหมือนว่าจะมีคนหนึ่งนะครับที่รอดมาอยู่นั่นเองครับแต่ดูเหมือนว่าไอ้หมอนั่นมันแปลกๆนะครับทุกคนนะเขาก็เลยเอามันขึ้นรถพยาบาลนะครับและดูเหมือนว่าไอ้หมอนั่นนะครับนี่เลย <laughs> มันมีพลังของ Venom อยู่ครับมันเป็นเหมือนตัวปรสิตที่อยู่ในตัวของมันนะและมันก็โอนถ่ายร่างมาหาอีเจข้างหน้านะครับที่เป็นหมอกู้ภัยนะครับอีเจนี้ก็สวยเลยทีเดียวเชียวนะครับนี่ และไอ้รถพยาบาลนั้นมันก็พลิกคว่ำนะครับแต่อีเจนี่เดินออกมาเฉยเลยนะครับโอ้โหโคตรเทพอืม และทีนี้ภาพก็ตัดมาที่พระเอกกับนางเอกนะครับกำลังจูจีดูดีกันอยู่นะครับซัมติงตั้งแต่เช้าเลยทีเดียวเชียวนะครับนางเอกก็ขอไปทำงานก่อนนะครับพระเอกก็ไปทำงานเหมือนกันนะครับเดี๋ยวไม่มีอะไรแดกเนาะอืมและพระเอกก็ทำงานเป็นนักข่าวอิสระครับส่วนนางเอกก็ทำงานอยู่ที่ตึกเดียวกันประมาณนั้นนะครับอืม และหัวหน้านะครับก็เรียกพระเอกไปคุยนะครับนี่ว่าวันนี้นะมึงไปทำสกู๊ปข่าวของไอ้คนรวยหน่อยซิดูเหมือนว่ายานอวกาศของมันกลับมาแล้วแต่ดูเหมือนว่ามีอะไรผิดพลาดอะไรเงี้ยอืมนี่เลยมึงไปคุยกับมันดีๆนะมันเป็นคนรวยนะอิทธิพลเยอะโอเคได้ครับจานและก่อนที่พระเอกมันจะไปทำข่าวนะครับมันก็มาหาข้อมูลก่อนนะครับพอตกดึกนะครับมันก็นอนกับนางเอกนั่นแหละนะครับและมันก็นอนไม่หลับเนาะมันก็เลยมาเปิดคอมดูนะครับแม่ชีวิตกูนี่มันดีจริงๆงั้นเนี่ยเมียสวยด้วยนะครับและทีนี้มันก็รู้สึกมีอะไรแปลกๆในคอมนะครับแต่ประเด็นก็คือคอมเครื่องนี้เป็นคอมของเมียมันครับทุกคนนะและมันก็มี password ด้วยนะครับแล้วมึงไปเอา password มาแต่ไหนตอนที่นั่งดูผมก็งงเหมือนกันนะครับมันก็เข้าไปนะครับและในคอมก็มีเหมือนเอกสารลับนั่นเองครับว่าคนที่ตกลงมานะครับตายกันหมดเลยทีเดียวเชียวครับนี่มันก็เป็นข่าวใหญ่นะครับและไอ้หมอนี่มันก็เก็บข้อมูลไว้นะครับโดยที่ไม่บอกเมียเนาะส่วนวันต่อมาครับมันก็จะได้ไปสัมภาษณ์ไอ้เอ่อตัวร้ายเนาะเรียกมันว่าตัวร้ายแล้วกันนะครับนี่มันก็ คุยกับเด็กปกตินะครับ ให้ความรู้กับเด็กที่มาทัศนศึกษานะครับ มีฉากหนึ่งนะ ที่ไอ้หมอนี่มันก็ทำดีเหมือนกันนะครับนี่แบบว่ามันไม่ว่างแล้วนะมันจะไปสัมภาษณ์กับเรานะครับนี่เนี่ยมันก็เลยถอดเข็มกลัดให้กับสาวน้อยคนนี้นะครับ แล้วบอกว่าห้าบาทนะไปจ่ายตังค์ด้วยว่าไปนั่นนะครับนี่มันก็ให้เด็กไปนะครับ ส่วนคุณหมอคนนี้ก็เป็นคนสำคัญของเรื่องนี้ด้วยนะครับ ก็ประกบไอ้หมอเมื่อกี้นั่นแหละนะครับ ประกบไอ้ตัวร้ายนะ อืม และทีนี้ครับในระหว่างที่สัมภาษณ์นะครับ พระเอกก็ถามธรรมดานะครับ แต่อยู่ดีพระเอกก็ถามเรื่องเกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้นนะครับ เกี่ยวกับพวกยานอวกาศนะคุณเอาอะไรมันกลับมาหรือเปล่าจากอวกาศเนี่ย ส่วนไอ้หมอนี่มันก็ <laughs> ไม่ตอบนะครับ และโปรดิวเซอร์นะครับที่มากับเรานะครับ ก็บอกว่าเฮ้ยมึงถามแต่เรื่องอวกาศสิ แล้วก็เรื่องเกี่ยวกับยานอวกาศสิ แต่พระเอกก็ไม่สนนะครับ ถามเรื่องคนตายต่อนะครับ ว่าการทดลองของมึงเนี่ยมันต้องมีอะไรผิดพลาดแน่นอนนะ แล้วก็มีคนตายด้วยนะครับ ส่วนหมอนี่มันก็ไม่ตอบนะครับ แล้วก็เรียกปภรปภนะครับ อุ้มเราออกไปครับ อืม ปภคืออะไรวะ <laughs> และนี่ครับ พระเอกก็ล้มเหลวนะครับ อัดคลิปไม่ได้นะครับ ไอ้หมอนั่นมันก็ไม่ยอมเนาะ อ่ะ แล้วเราก็กลับมาหาหัวหน้านะครับ นี่ แล้วก็มาเล่าเรื่องทุกอย่างให้หัวหน้าฟังนะครับ ก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเอกสารที่ไปพบในคอมของเมียนั่นแหละนะครับ นี่เลย ว่าไอ้หมอนั่นน่ะ มันต้องทำอะไรชั่วๆอย่างแน่นอนเลยครับลูกพี่เนี่ย ส่วนไอ้หมอนี่ก็บอกว่าเฮ้ยไม่นะ นี่มึงรู้ได้ไงวะ มันเป็นลางสังหรณ์ของผมนะครับ อ้าว ลางสังหรณ์อะไรของมึงวะเนี่ย ลุกหนีเลยทีเดียวเชียวนะครับ แล้วก็ไล่พระเอกออกเลยนะครับ เนื่องจากไอ้หมอนั่นน่ะอิทธิพลเยอะนะครับ มันน่าจะติดต่อมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับ แล้วก็ เรื่องนี้ก็เลยทำให้เมียของมันโดนไล่ออกด้วยนะครับ นี่ ซะงั้นเชียว และอีเจ๊เมียของเรานะครับ อะไรวะเนี่ยนะครับ มันยังไม่ใช่เมียนะ มันเป็นเหมือนแฟนกันแล้วก็กำลังจะแต่งงานกันนะครับ มันก็บอกเลิกเราเฉยเลยครับ ถอดแหวนแต่งงานด้วยนะครับ นี่โอ้อะไรวะเนี่ยนะครับ นี่แล้วก็เอาให้พระเอกนะครับ ฉากนี้ก็ถือว่านางเอกเนี่ยรุนแรงกับพระเอกเหมือนกันนะครับ อะไรวะเนี่ย โอ้โห มึงเลิกกับกูเลยเหรอ อืม นี่เลย แล้วก็ตัดภาพมาที่ไอ้ตัวร้ายนะครับ ทีนี้มันก็ได้ของของมันกลับมาแล้วครับทุกคนนะ อืม เฮ้ย แค่นี้เหรอเนี่ย ใช่ครับทุกคนนะ ฉากมีแค่นี้จริงๆนะครับ ก็คือไอ้หมอนี่มันเปิดตู้ดูนะครับ มันได้ของที่มันอยู่ในยานอวกาศกลับมาแล้วครับ แต่มันมีแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับ แต่มันไม่รู้นะครับว่ามีแค่ส่วนหนึ่งนะ เพราะว่ามันมีของที่กระจัดกระจายออกไปด้วยเนื่องจากยานอวกาศมันระเบิดนั่นเองครับ นี่เลย แล้วก็ตัดภาพมาที่อีเจกู้ภัยนะครับ มันก็ถือปลาไหลนะครับ แล้วก็มาแดกเฉยเลยนะครับ แต่ว่า อีเจนี่มันไปอยู่ที่ย่านไชน่าทาวน์ได้ยังไงวะ ผมก็งงเหมือนกันนะครับ อ่ะแล้วเหมือนมีคนจะมา ทำร้ายมันนะครับเนื่องจากมันไปแดกปลาไหลเขาแล้วไม่จ่ายตังค์นะครับมันก็เลยกระจวกพวกนั้น หมดเลยนะครับหลังจากที่มันทำความผิดแล้วนะครับมันก็จะหนีนะมันก็เลยเปลี่ยนร่างไปเรื่อยๆนี่เองครับทุกคนนะอืมแล้วก็ตัดกลับมาที่ไอ้ตัวร้ายอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ห้องทดลองของมันนะครับมันก็ได้ของมาแล้วนะครับนี่เลยไอ้เหลืองๆนี่มันก็คือ Venom นะครับทุกคนนะอืมมันคือ Venom ที่เป็นเหมือนปรสิตนะครับมันจะเข้าไปอยู่ในร่างของตัวอะไรสักอย่างเพื่อที่จะอยู่รอดแล้วก็ขยับตัวได้นั่นเองครับนี่เดี๋ยวไอ้หมอตัวร้ายครับมันก็เลยใช้หนูนะครับอืมไม่ใช่ดิกระต่ายนี่หว่านะครับ ใช้กระต่ายนี่นะครับในการทดลองนะครับและการทดลองก็สำเร็จนะครับกระต่ายก็มีชีวิตอยู่เฉยเลยแต่ดูเหมือนว่ากระต่ายนี้มันจะค่อยๆที่จะตายลงเรื่อยๆนั่นเองครับหรือว่าอ่อนแอลงนะไอ้โคตัวร้ายนะครับมันก็บอกหมอนะครับว่าเฮ้ยไปทดลองกับคนเดี๋ยวนี้ไปหาคนมาซะส่วนอีเจ๊คนนี้ก็ไม่ยอมนะครับแต่ในท้ายที่สุดก็ต้องยอมนะครับเดี๋ยวไม่ได้เงินเดือนนะก็ตัดภาพมาที่พระเอกครับอย่างกับละครเลยนะครับพระเอกก็เมามานะครับเนื่องจากเสียแฟนไปนะครับมุกนี้เจอบ่อยๆนะครับและทีนี้พระเอกก็ได้มองไปที่ทีวีครับก็เจอไอ้หมอนี่นะครับก็เลยไม่อยากดูแค่นั้นแหละนะก็เลยเดินออกมาจากร้านนะครับก็มาเจอกับขอทานที่รู้จักนะครับอีเจ๊คนนี้มันก็เป็นตัวสำคัญนะครับจำหน้ามันไว้นะทุกคนนะเจ๊คนนี้ก็ เลยขอตังค์กับพระเอกนะครับขายของให้นิดนึงนะครับพระเอกก็โอเคได้พระเอกก็เป็นคนใจดีนะเอาเงินให้นะครับแล้วพระเอกก็เข้ามาที่ร้านขายของจีนนะครับนี่เข้ามาหาอีเจ๊ขายของจีนนี้เหมือนจะรู้จักกันมานมนานนะครับพระเอกก็มาหาซื้อของใช้ทั่วไปนะครับแล้วทีนี้ก็มีโจรเดินเข้ามาครับนี่มาจี้ปล้นนะครับนี่พระเอกก็ได้เห็นอยู่แหละนะครับแต่พระเอกก็หลบนะไม่กล้าออกไปนั่นเองครับและพระเอกก็ อ่ากลับมาจ่ายตังค์ปกตินะครับแล้วก็ไม่ได้พูดอะไรนะครับเหมือนกับเออผมก็ช่วยคุณไม่ได้อะไรอย่างงี้นะไอ้เจ๊คนนั้นก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับอืมแล้วทีนี้ภาพก็ตัดมาที่ไอ้ตัวร้ายอีกแล้วนะครับนี่ก็สั่งลูกน้องนะครับทดลองกับคนเดียวนี้นี่เลยแล้วมันก็หาคนมาจนได้นะครับในกล่องแคปซูลก็จะมีตัว Venom อยู่ครับทุกคนนะอืมและตัว Venom นะก็มาแดกไอ้หมอนี่นะครับนี่มันก็เข้าไปในตัวนะและดูเหมือนว่า มันจะ เกิดผลไม่เหมือนกับกระต่ายเลยครับทุกคนนะไอ้หมอนี่ตายทันทีเลยทีเดียวเชียวนะครับอะไรวะเนี่ยนะ แต่ว่าไอ้ตัวร้ายนะมันก็ยังบอกให้หาคนมาต่อนะครับหาคนอื่นมาหน่อยซิ และอีหมอคนนั้นก็เขาเรียกว่านะเหมือนมันทนไม่ได้เนาะมันก็เลยมาฟ้องพระเอกนะครับมาบอกข่าวนะครับนี่เลยแล้วมันก็ เฮ้ย คุณเป็นนักข่าวนะ แต่พระเอกก็ไม่สนนะครับ เนื่องจากพระเอกนี้โดนไล่ออกแล้วนั่นเองครับ แต่ว่าอีเจ๊คนนี้มันก็ให้บัตรโทรนะก็คือเหมือนให้เบอร์ไว้นั่นเองครับนี่และพระเอกก็ไม่รู้จะทำยังไงดีนะครับ ก็เลยเดินกลับมาที่บ้านของนางเอกเนาะแล้วก็มาเจอแมวนะครับนี่ในแมวของนางเอกเนาะและในระหว่างที่กำลังยืนอยู่แบบด้อมๆมองๆนะครับ นี่พระนางเอก กลับมาครับ แต่ถ้าว่ามากับผัวใหม่โอ้อะไรวะเนี่ยมึงหาเร็วอย่างนี้เลยเหรอโอ้โห The Fast หรือมึงเนี่ย และนางเอกก็ถามนะครับว่าเอ้ยมาทำไมวะเนี่ยโอ้ยก็มาหามึงไงล่ะอะไรเงี้ยอืมพระเอกก็พูดแบบโคตรน่าเศร้าเลยนะครับ ทุกคนนะว่าเฮ้ย เออผมยังรักคุณอยู่อะไรเงี้ยครับแต่อีเจ๊คนนี้เดินไปเลยนะครับ มันไม่ได้แล้วนะโอ้โหฉากนี้โคตรบีบหัวใจเลยครับทุกคนนะแต่เสียงผมไม่น่าจะซึ้งนะครับ <laughs> แล้วเอกก็ ไม่รู้จะทำยังไงดีครับจะโดดสะพานดีไหมเนี่ยนะตกไปก็ตายอะไรเงี้ยไม่ได้กินก๋วยเตี๋ยวแล้วนะอืมพระเอกก็เลยเอาเบอร์ของหมอนั้นขึ้นมานะครับ ทุกคนลองโทรไปดีว่าติดไหมเนี่ย <laughs> พระเอกก็อ่าเห็นนะครับนี่ข้างหน้าตรงภูเขามืดๆน่ะก็คือบ้านของไอ้ตัวร้ายครับทุกคนอารมณ์แบบเหมือนไอรอนแมนเลยนะเป็นทรงนั้นนะครับ บ้านของมันเนี่ยอยู่ในเขาอะไรเงี้ย แล้วพระเอกก็โทรไปหาอีหมอแหละนะครับนี่แหละแล้วก็มาร่วมงานกันนะครับนี่อีหมอก็ กลางดึกเลยนะครับ เข้าไปในศูนย์วิทยาศาสตร์ของไอ้ตัวร้ายเนาะโดยใช้ เอ่ออีหมอนั่นแหละนะเข้าไปนะครับโซเป้ก็หลบอยู่หลังรถอะไรเงี้ยนะครับพวกนี้ก็รู้จักกันอยู่แล้วนะครับ ก็เลยให้เข้าไปแบบง่ายๆเลยนั่นเองครับนี่เลยแล้วพอเข้ามาแล้วครับเหมือนจะมีรปภเดินมาเนาะอีหมอนี่ก็ไปรับหน้านะครับ แล้วก็ปล่อยให้พระเอกมาเดินเตร่อยู่คนเดียวในศูนย์วิจัยนะครับ ผมงงนะครับเออแบบว่า ในศูนย์วิจัยมึงเนี่ยไม่มีกล้องวงจรปิดเลยหรือเนี่ยนะครับนี่เลยพระเอกก็ได้เจอกับคนมากมายนะครับ ที่กำลังโดนทดลองอยู่นะครับ แสดงว่า Venom นี่มีหลายตัวเหมือนกันนะครับเนี่ยโอ้พี่กะจะทำหลายภาคเลยเนี่ยนะครับ แล้วก็พระเอกก็ได้ไปเจอคนรู้จักครับ คนนี้ทุกคนจำได้ว่าที่ผมบอกให้จำหน้าไว้นะครับอีเจคนนี้แน่นอนนะครับ ก็คืออีเจขอทานเองครับแล้วมันก็ขอความช่วยเหลือนะครับพระเอกก็ช่วยมันเปิดประตูออกมานะครับ แต่อีเจคนนี้จะมาฆ่าพระเอกครับ แต่ตัว Venom มันก็ออกจากตัวอีผู้หญิงนะครับ มาสู่พระเอกซะงั้นเชียวนะครับ ส่วนอีเจคนนั้นตายซะงั้นเชียวนะครับ ตายไม่รู้เหมือนกันนะ ตายหรือเปล่าเนาะส่วนก็หนีออกมานะครับ หนีออกมา แบบโคตร The Fast นะครับ แบบเหมือนมีพลังมากๆนะครับ ก็เลยปีนขึ้นไปบนต้นไม้นะครับ พวกรปภหาไม่เจอเฉยเลยนะครับ แล้วพระเอกก็กลับมาที่บ้านจนได้นะครับ และดูเหมือนว่าพระเอกนี้จะหิวเป็นพิเศษเลยนะครับ กินไปหมดเลยนะครับ กินขยะกินอะไรต่างๆเนาะ อืม แบบร่างกายมันปั่นป่วนไปหมดเลยนะครับ ส่วนไอ้ตัวร้ายนะครับ มันก็เกิดอะไรขึ้นวันนี้โอ้ยงานเข้าแล้วตัว Venom หายไปครับลูกพี่นะ ส่วนอีเจ๊หมอก็ทำแบบไม่รู้ไม่ชี้อะไรอย่างเงี้ยครับ นี่ แล้วภาพก็ตัดภาพมาที่เออตัดอย่างเดียวเลยเนี่ย ตัดภาพมาที่ อีนางเอกนะครับกำลังดินเนอร์กับผัวใหม่อยู่อะไรอย่างงี้ครับ ส่วนพระเอกก็ จะมาบอกข่าวนะครับ ว่าเรื่องที่คุณถูกไล่ออกนะมันคือเรื่องจริงเนี่ยมันมีเหตุผลอยู่นะ เราจะไปแฉไอ้ตัวร้ายกันเนี่ย ส่วนไอ้หมอนี่ก็เป็นเอ่อเป็นผัวเนาะนี่ไอ้คนนี้ดีนะ ไอ้ผัวใหม่นี่ดีนะ มันพยายามที่จะช่วยพระเอกนะครับ แต่พระเอกก็นั่นแหละนะแบบไม่ชอบมันเนาะ แล้วพระเอกก็ลงไปนั่งในบ่อน้ำเฉยเลยนะครับ ทุกคนนะ และในนั้นก็มีล็อบสเตอร์ด้วยนะครับ แล้วก็เอาขึ้นมาแดกด้วย และดูเหมือนว่า ทุกคนก็จะควบคุมตัวมันเนาะมาที่โรงพยาบาลนะครับ และไอ้หมอนี่มันเป็นหมอด้วยนะครับ และมันก็อาสาช่วยพระเอกนะครับ มันเป็นบ้าอะไรวะเนี่ยอะไรเงี้ยโอ้มันคนดีเหมือนกันนะไม่ธรรมดาครับ และพระเอกก็เข้าไปในเครื่องอุลตราซาวน์นะครับ และไอ้หมอนี่นะ มันก็เปิดเครื่องนะครับ และในเครื่องอุลตราซาวน์นะมันก็จะมีสารเออมีเหมือนคลื่นเอ็กซเรย์อะไรอย่างงี้ครับ และดูเหมือนว่าตัว Venom อยู่ในนั้นนะครับ มันไม่ชอบคลื่นเอ็กซเรย์นะครับ ไอ้หมอนี่มันก็เลยปิดเครื่องนะครับ นี่และเราก็รู้ว่าจุดอ่อนของ Venom ก็คือการใช้คลื่นเสียงนั่นเองครับทุกคนนะอืมนี่เลย และหมอนี่มันก็โอเคขอบคุณมากเลยผมจะกลับก่อนเหมือนผมจะไม่ค่อยสบาย และทีนี้ครับมันก็จะมีไอ้ลูกน้องของไอ้ตัวร้ายครับไอ้หัวโลนนะครับ จับหมอได้นะครับ รู้ว่าหมอคนนี้แหละเป็นคนพาเข้ามานะครับ มันน่าจะไปดูกล้องวงจรปิดแล้วล่ะนะครับ <laughs> เฮ้ยจริงเหรอเนี่ยมึงเหรอเนี่ยโอ้ยอีเวนเอ้ยกูเลี้ยงมึงตั้งนานแล้วเนี่ยโธ่ว่าจะกะเอาเป็นเมียหน่อยอะไรเงี้ยอืมก็หักหลังกันอย่างนี้เลยเหรอฉันขอโทษนะนี่แล้วมันก็เปิด Venom ไปแดกอีหมอนะครับ อีหมอตายซะงั้นเชียวโธ่ไปเร็วว่ามาเร็วไปเร็วยังเลยวันเนี่ย อีหมอคนนี้น่าจะเด็ดกว่าเมียพระเอกอีกแล้วเนี่ยเอ้ยอะไรวะเนี่ยอะแล้วก็ ไอ้ตัวร้ายครับมันก็ได้รับคำสั่งนะครับ เดี๋ยวผมจะไปหาไอ้พระเอกให้นะครับ นี่เลยและมันก็มาอย่างไวเลยนะครับ มันหาได้ไงวะเนี่ยก็น่าจะรู้แล้วเนาะว่ามันอยู่ไหนนะครับ นี่เลย แล้วก็มาต่อสู้กับไอ้พระเอกนะครับ แน่นอนนะครับ พระเอกหนีไปได้นะครับ นี่เลยไล่ล่ากันโคตรมันนะครับ ทุกคนฉากนี้นี่เลย และไอ้ Venom น่ะมันช่วยขับรถมอไซค์ด้วยครับ แต่ในท้ายที่สุดนะครับ ก็ไม่รอดเองครับ โดนชนเข้าให้นะครับ พระเอกก็ ขาหักอะไรต่างๆเลยนะครับ แบบเออลุกไม่ได้เนาะอืม และเออดูเหมือนว่าไอ้ Venom แม่งฉลาดว่ะ มันหลอกให้ไอ้ตัวร้ายเดินมาใกล้ๆนะครับ แล้วมันก็แปลงร่างเป็นตัว Venom แล้วก็ฟื้นฟูร่างกายของพระเอกนะครับ และทีนี้ Venom แม่งชอบแดกหัวคนเหมือนทุกคนก็คือกินหัวเลยนะครับ <laughs> กินแค่หัวนะทุกคนอาหารของมันนะ มันก็เลยจะกินไอ้หัวโล้นลูกน้องของไอ้ตัวร้ายนะครับ แต่ดูเหมือนว่า จะมีลูกน้องของไอ้ตัวร้ายนะครับ มายิงหลังมันนะ มันก็เลยหันไปกินลูกน้องของไอ้ตัวร้ายแทนนะครับ กินหัวเลยนะ และมันก็หนีออกไปได้ครับ Venom เนี่ย และทีนี้ครับ Venom ก็มาคุยกับพระเอกโดยตรงนะครับว่าแก อยู่เฉยๆนะ เดี๋ยวฉันจะควบคุมร่างของแกเองอะไรอย่างนี้นะครับ อืม อันนี้ก็ตัดภาพมาที่เอ่อ เขาเรียกว่านะเป็นสนามบินนะครับนี่ดูเหมือนว่าอีตัวร้ายน่ะ อีกตัวหนึ่งครับทุกคนนะ อีตัวร้ายที่มีพลัง Venom อยู่ด้านในครับมันเดินทางมาที่สนามบินแล้วนะครับตอนนี้นะแล้วก็มาอยู่ในเมืองเดียวกับพระเอกจนได้นะครับดูเหมือนว่ามันจะนั่งเครื่องบินมานะมันมาไงวะอืมมันก็น่าจะสับตัวไปเรื่อยอะไรเงี้ยครับแล้วก็ตัดภาพมาที่พระเอกครับมันก็กลับมาที่สำนักงานของมันนะครับเพื่อที่จะเอาข้อมูลน่ะไปบอกกับหัวหน้าที่ไล่มันออกนะครับผมจะต้องขึ้นเฮ้ยไม่ใช่สิกูจะต้องขึ้นนะพูดผมไม่ได้กูจะต้องขึ้นไปด้านบนนะเพื่อนอืมส่วนไอ้หมอนั่นนะครับมันก็เป็นเพื่อนพระเอกนะมันก็เออได้รับคำสั่งมานะไม่ให้ใครขึ้นไปนะครับนี่เลยและไอ้ Venom นะครับที่อยู่ในตัวพระเอกนะครับมันก็อยากจะแดก <laughs> มันก็อยากจะแดกไอ้อ้วนนี่นะครับแต่พระเอกว่าเฮ้ยมึงจะเข้ามานะเดี๋ยวกูจะแดกมึงอะไรเงี้ยไอ้หมอนั่นก็งงนะครับอะไรของมึงวะเนี่ยนะ แล้วทีนี้พระเอกก็อุ้ยบ้าจริงกูจะขึ้นไปได้ไงวะเนี่ยส่วน Venom นะครับมันก็รู้ทั้งหมดเลยนะครับนี่เฮ้ย มึงจะขึ้นไปข้างบนเดี๋ยวนี้มึงทำไมไม่บอกกูวะอืมและมันก็แปลงร่างเป็น Venom นะครับแล้วก็ขึ้นมาอย่างไวเลยนะครับและทีนี้ครับ Venom มันขึ้นมาที่ดาดฟ้าด้านบนเนาะอืม มันก็เลยเห็นวิวเมืองสวยๆนะครับ Venom ก็เปลี่ยนความคิดนะครับตอนแรก Venom เอ่อว่าจะ เอ่อมาทำลายโลกแล้วก็กินคนในเมืองเนาะอืมและ Venom ก็เปลี่ยนความคิดว่าเฮ้ย โลกของมึงก็ดีอยู่เหมือนกันนะเนี่ยโอเคกูตัดสินใจว่าจะอยู่ที่โลกนี้แหละอ้าวซะงั้นเชียวนะครับแล้วก็จะอยู่ในร่างมึงด้วยอะไรเงี้ย แล้วก็พังเข้ามาในห้องของไอ้ หัวหน้านะที่ไล่มันออกนะครับแล้วก็มาเขียนโพยไว้นะครับเนี่ยมึงดู ที่กูถ่ายมาเนี่ยอยู่ในมือถือนะไอ้ควายเอ้ยอะไรเงี้ยนะครับนี่เลยแล้วภาพก็ตัดมาที่ศูนย์วิจัยของไอ้ตัวร้ายนะครับนี่เลยไอ้ Venom ตัวร้ายน่ะก็มาเจอกับไอ้อีลอนมาร์สนะครับ <laughs> ไอ้คนรวยที่บ้าพลังเอเลี่ยนนะครับนี่เลยและทั้งสองคนนะครับก็ merge เข้าสู่กันครับทุกคนนะเฮ้ยโอเคกูจะทำตามมึงอะไรเงี้ยมึงต้องการอะไรนะประมาณนั้นแหละนะครับมันก็พูดถึงเรื่องที่มันต้องการให้กับไอ้ตัวร้ายฟังนะครับไอ้ตัวร้ายก็โอเคได้เลยเนี่ยเดี๋ยวมาดูกันนะว่ามันคืออะไรครับทุกคนนะอืมแล้วภาพก็ ตัดมาที่โรงพยาบาลอีกครั้งหนึ่งครับพระเอกก็ไปหานางเอกอีกแล้วซะงั้นเชียวเนื่องจากนางเอกเนี่ยพาพระเอกมาที่โรงพยาบาลนะครับอยากจะเช็คให้มันแน่ใจกลัวพระเอกจะเป็นโรคร้ายอะไรเงี้ยนะครับและทีนี้ เอ่อไอ้พระเอกนะมันก็ไม่อยากตรวจนะครับแต่ว่าไอ้แฟนอีนางเอกคนใหม่นะมันก็อยากเฮ้ยมึงต้องตรวจก่อนนะเนี่ยแต่พระเอกก็ไม่ฟังนะครับจนมีบันดาลโทสะกันอะไรเงี้ยครับจะฆ่าไอ้ผัวใหม่เนาะเนี่ยและทีนี้ครับ เอออีนางเอกนะครับมันก็เลยใช้คลื่นพลังนะเปิดคลื่นพลังนั่นแหละนะ แล้วไอ้ Venom นะมันก็หลุดออกจากตัวพระเอกเลยครับทีนี้นะและไอ้ Venom มันอยู่ในตู้กระจกใช่ไหมมันออกมาไม่ได้นะครับพระเอกก็บอกว่าเฮ้ยเราเลิกกันแค่นี้แล้วพระเอกก็เดินหนีไปเลยนะครับนี่แต่ว่าไอ้ Venom นะครับมันก็หนีออกมาได้นะเนื่องจากในห้องนั้นมันไม่ใช่ห้องกัก กักโรคหรือว่าเป็นแบบห้องสูญญากาศนะมันก็มีรูเยอะนะครับ Venom ก็หนีออกมาได้เนาะ และทีนี้ครับพระเอกก็ลงมาที่ชั้นสองชั้นหนึ่งเนาะด้านล่างนะครับของโรงพยาบาลนะก็มาเจอกับไอ้พวกตัวร้ายนะไอ้พวกตัวร้ายมันก็ยิงเข้าให้ครับนี่ยิงปืนยาสลบนะครับแล้วก็ Venom เมื่อกี้แหละมันก็มาสิงอยู่ในตัวหมาก็ทุกคน <laughs> จังงั้นเจียวอืม แล้วภาพก็ตัดมาแล้วครับตัดไปตัดมาแล้ววะเนี่ยก็ตัดมาที่พระเอกนะครับที่โดนจับเยียบย้อยแย้วนะครับนี่เลยส่วนไอ้ตัวร้ายครับบอกว่าเฮ้ยพลังอีกอันนึงของกูน่ะมันอยู่ไหนเนี่ยส่วนพระเอกว่าโอ้ยกูจะไม่รู้เหรอเนี่ยกูมันออกมาจากตัวกูแล้ว ส่วนไอ้ตัวร้ายครับมันก็ว่าเฮ้ยมึงพูดอย่างนั้นได้ไงวะเนี่ยมันก็เลยแปลงร่างให้ดูนะครับว่ากู ต้องการพลังนั่นนี่ก็คือมันก็เล่าให้ฟังนะครับมันต้องการที่จะยึดครองโลกนี้ครับแล้วก็ต้องการเรียกพวกพ้องออกมาให้เยอะที่สุดนะครับเนื่องจากในตัวพระเอกก็มีหนึ่งพลังใช่ไหมและมันก็ต้องการอีกเป็นร้อยเป็นล้านเลยนะครับประมาณนั้นนี่เลยพระเอกว่าเฮ้ยอะไรวะเนี่ย เรื่องใหญ่แล้ววะเนี่ยงานเข้าแล้วนะอืมก็คือไอ้ตัวร้ายเนี่ยมันต้องการที่จะกลับไปที่ดาวของมันนะครับแล้วก็พาพวกพ้องมาที่นี่ด้วยนะครับแล้วก็ต้องการทุกๆพลังเลยนะครับเนี่ยต้องการตัวของพระเอกด้วยอืมแต่ว่าตัวของพระเอกมันหนีไปหาหมาแล้วพระเอกก็ไม่รู้เหมือนกันนะ และทีนี้ครับเขาก็สั่งให้มาฆ่าพระเอกนะครับในป่าเนาะอืม และในระหว่างที่กำลังลั่นไกนะครับ ไอ้ลูกน้องของไอ้ตัวร้ายครับโดนแดกไปจนหมดนะครับและในท้ายที่สุดนะครับไอ้ตัวร้ายเมื่อกี้ครับโอ้โหแม่งตายง่ายจังวะอืมโดนแดกหัวไปนะครับ และ Venom ตัวนะครับมันก็เดินมาจูบพระเอกเฉยเลยนะครับและในท้ายที่สุดครับ Venom มันก็ เปลี่ยนร่างนะครับกลับมาหาพระเอกนั่นเองครับและผู้หญิงคนนั้นครับก็คือนางเอกนั่นเองโอ้อะไรวะเนี่ยกูมาอยู่ที่ป่าได้ไงวะและพระเอกก็ทิ้งอีนางเอกไว้ตรงนั้นเลยนะครับแล้วก็เอ้ยเดี๋ยวกูไปกู้โลกก่อนนะอืมมึงกลับเองแล้วกันอะไรเงี้ย <laughs> แล้วภาพก็ ตัดมาที่ศูนย์วิจัยของไอ้ตัวร้ายนะครับไอ้ตัวร้ายก็เฮ้ยพวกเราต้องใช้ยานอวกาศอีกครั้งหนึ่งเพื่อไปเอาลูกน้องของฉันกลับมาส่วน ไอ้คนในนั้นนะครับมันก็บอกว่าเฮ้ยไม่ได้นะจะ ปล่อยกระสวยอวกาศตอนนี้ไม่ได้นะส่วนไอ้ตัวร้ายครับมันก็แปลงร่างนะแล้วก็ฆ่าคนในนั้นจนหมดเลยนะครับแล้วก็ สั่ง เอ่อเขาเรียกว่านะสั่งยานอวกาศให้มันบินทันทีเลยอะไรอย่างงี้นะครับนี่ส่วนพระเอกก็แปลงร่างแล้วก็มาที่ศูนย์แล้วนะครับตอนนี้นะนี่พร้อมบวกแล้วอะไรเงี้ยอืมนี่ กูเจอมึงแล้วเนี่ยแล้วเหมือนไอ้ตัวร้ายครับไอ้ Venom เนี่ยมันจะ ต้องหยุดไอ้ตัวร้ายให้ได้นะครับส่วนไอ้ Venom นี่มันก็คิดว่าจะอยู่บนโลกนี้แค่ตัวเดียวอะไรอย่างงี้ครับทุกคนนะอืมก็คือมันก็ไม่ได้เก่งหรอกนะประมาณนั้นแหละนะนี่แหละแล้วมันก็มาต่อสู้กันนะครับและในท้ายที่สุดครับ Venom พระเอกของเราเนี่ยมันก็ไม่เก่งนะแล้วก็แพ้ไป <laughs> แหมโคตรกากเลยบอกเลยนะครับไอ้ Venom ตัวร้ายแม่งโคตรเก่งเลยนะอืมและนี่ครับนางเอกที่ตามมาครับมึงตามมาได้ไงวะเนี่ยมันตามมาถึงศูนย์วิจัยแล้วครับแล้วก็ตอนนี้ยืนอยู่ที่เอ่อห้องควบคุมมันเองครับทุกคนนะแล้วพระเอกก็สู้กันกับไอ้ตัวร้ายครับมันจะมีฉากหนึ่งโคตรมันนะครับนี่ฉากนี้ฉากนี้ฉากนี้ก็คือ Venom ทั้งสองตัวมันต่อสู้กันมันก็ตีกันใช่ไหมและคนที่อยู่ในตัว Venom น่ะมันก็อาจจะ เขาเรียกว่านะแบบกระชากตัวออกมาแล้วก็คนน่ะก็ตีกันด้วยครับเออฉากนี้แม่งโคตรเด็ดว่ะทุกคนอ่ะ แล้วก็ในท้ายที่สุดครับพระเอกโอ้ยตายพระเอกนะ <laughs> โคตรกากบอกเลยนะครับนี่ตายเลยทีเดียวเชียวนะครับแต่ยังไม่ตายหรอกมั้งนะก็อาจจะหายใจโรยรินครับส่วน Venom ก็โดนกระชากทิ้งออกไปอะไรเงี้ยนะครับนี่และในท้ายสุดครับ Venom ก็เหมือนจะหนีไปครับแต่ก็กลับมาหาพระเอกนั่นเองครับแล้วก็ฟื้นฟูตัวพระเอกนะแล้วก็ไม่ได้ ฉันจะช่วยโลกนี้แล้วก็ดึงไอ้ดาบออกมานะเหมือนแท่งเหล็กนะแล้วก็ปีนขึ้นไปบน เอ่อเครื่องเขาเรียกว่านะกระสวยอวกาศนะทุกคนแล้วก็ทำให้ถังน้ำมันนะมันรั่วออกมานะครับซึ่งในยานอวกาศนะมันบินขึ้นไปแล้วครับแล้วก็มีไอ้ตัว Venom ตัวร้ายอยู่ในนั้นด้วยนะครับและ แน่นอนนะเครื่องบินยานอวกาศตัวนะครับมันก็ระเบิดนั่นเองครับทุกคนนะและไอ้ตัวร้ายมันก็ตายนั่นเองครับนี่แล้วก็มีฉากซึ้งๆด้วยครับทุกคนนะก็คือมันจะมีแรงระเบิดออกมาใช่ไหมอืม ไอ้ตัว Venom นะมันทำตัวให้เป็นเหมือนล่มนะครับแล้วก็บอกกับพระเอกนะครับว่าลาก่อนเอ็ดดี้นี่โอ้โหฉากนี้อึ้งเหมือนกันนะครับ Venom ช่วยพระเอกนะครับและ Venom ก็สลายไปโดนไฟเผาตายไปนั่นเองครับและเบกก็หล่นลงมาตกน้ำแล้วก็รอดนั่นเองครับนี่เลยอืมแล้วก็ ทุกอย่างนี้เอ่อมึนงงไปหมดเลยนะครับนี่แล้ววันต่อมาครับหรือว่าเหตุการณ์หลังจากนั้นนะครับทั้งสองคนก็มานั่งคุยกันแบบชิลๆนะครับก็ขอบคุณขอโทษขอโพยกันไปนะครับและอีนางเอกนะครับมันก็อารมณ์แบบเฮ้ยพระเอกมันไม่ธรรมดาเนี่ยเออเพราะเขาเก่งกับเรื่องนะช่วยโลกไว้อะไรเงี้ยก็เหมือนจะมีใจกับพระเอกนะครับนี่แต่พระเอกบอกว่าเฮ้ย คุณควร อยู่ห่างๆผมไว้แล้วกันนะอืมและนางเอกก็ฮะพูดอย่างนี้ได้ไงวะเนี่ยโอ้โหกูกำลังจะเออแอบกลับมาชอบมึงอะไรเงี้ยแล้วพระเอกก็เดินหนีออกมาเลยนะครับนี่เราควรอยู่ห่างเขาไว้นะเนื่องจากในหัวเขาพระเอกนะครับอืมมันมีไอ้ตัว Venom อยู่นั่นเองครับเนื่องจาก Venom นะมันบอกว่าเฮ้ยเธอน่ารักดีนะเนี่ยนะครับส่วนพระเอกว่าเฮ้ยมึงควรอยู่ห่างแฟนกูไว้อะไรเงี้ยนะครับนี่ประมาณนั้นแล้วก็เดินออกมานะแล้วภาพก็ ตัดมาที่ร้านอาหารจีนนะครับเอ้ยไม่ใช่ดิร้านสะดวกซื้อจีนนะครับนี่มาหาเจ๊คนนี้ครั้งหนึ่งครับเอกก็มาหาขนมกินอะไรเงี้ยอืมแต่มีเหตุการณ์ซ้ำอีกครั้งหนึ่งครับเนื่องจากไอ้หมอนี่ครับไอ้ตัวร้ายเนี่ยมัน <laughs> จะมาปล้น เอ่ออีเจคนนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับนี่ส่วนใน Venom ครับมันก็แปลงร่างนะครับเฮ้ย มึงจะทำแบบนั้นกับเจไม่ได้นะตอนแรกผมก็นึกว่ามันขู่เฉยๆนะครับนี่แต่ถ้าว่า มันแดกไอ้หมอนั่นเข้าไปเลยทั้งตัวเลยครับไม่ได้แดกแค่หัวนะครับอืมและนี่แหละก็จะเป็นหนัง Venom ครับทุกคนภาคแรกเขาก็ถือว่าเอาเรื่องเหมือนกันนะครับสำหรับเรื่องนี้นะสนุกนะแต่ในช่วงแรกจะคุยกันเยอะหน่อยนะครับ Venom นี่น่าจะออกมาประมาณสักเออน่าจะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของเรื่องแล้วนะครับทุกคนนะอ่าหลังๆก็จะมันนะประมาณสัก ห้าสิบ ขึ้นไปนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของเรื่องนะ Venom ถึงจะ เอ่อปรากฏตัวแล้วก็จะมันขึ้นนะช่วงแรกแม่งคุยกันอย่างเดียวเลยนั่นเองครับโอเคครับก็ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับคลิปหน้าจะเป็นเรื่องอะไรต้องรอติดตามชมกันด้วยแล้วกันนะครับสวัสดีครับผม